กรมประชาสัมพันธ์ก็จัดโครงการสู้ภัยแล้งปี สี่ นะครับนำสิ่งของและอุปกรณ์ยังชีพรวมถึงอุปกรณ์การเรียนพร้อมกับทุนการศึกษาให้นักเรียนในอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายจำลองสิงโตงามรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์และตัวแทนภาคเอกชนที่เข้าร่วมโครงการสู้ภัยแล้งปี สี่ นำคาราวานขนอุปกรณ์ยังชีพและอุปกรณ์การเรียนหนังสือและทุนการศึกษาลงพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสุนทรเวชและเกาะสะเดิงในอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกันสร้างห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมปลูกต้นไม้มงคล หกสิบเอ็ด ต้นในป่าชุมชน และเลี้ยงอาหารกลางวัน มอบสิ่งของอุปกรณ์การเรียนและทุนอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียน ขณะที่นางพิชยาเนาเมืองผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกล่าวว่านับเป็นโครงการที่ดีที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ประสบปัญหาภัย